หวัดดีแฟน ชื่ออะไรหรอ มั่นมั้งอ่าฮะ เป็นคนลาวนะ คนลาวน่ารักไหมอ่ะ แอดมาดู อืมหือ คนอีสานน่ารักมาก อยากบอก <laughs> สาวไทยสวยไหม สวยว่าซัน เอาหัวใจไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เอาบอกไปแล้ว
อะไรของแกเนี่ยแกว่าสาวไทยสวยไหม
เอีย
เจ้าว่าสาวไทยงามบ่
งาม
แน่ใจ
แน่ใจ <laughs> แน่ใจสิ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เจ้าว่าข่อยงามบ่
งาม งาม
งามเลยจังไดอย่าว่าท่านเห็นข่อยอยู่
เอามาเบิ่งไง ส่ง ไอ ดี TikTok มาแล้วก็ไปหาดูไง
ไม่ต้องส่งไอดีเพราะว่าเราแบบ แกค้นไปแกก็เจอเราอยู่ดีแหละ